แสงตะวันริบหรี่ ทางนี้กบเต็ม นี่ครับโปโปทั้งนั้นเลย <laughs> โปโปทั้งนั้นเลยครับ
นี่มัน
กำลังไล่ครับโอ้โหนี่ครับไม่มีแข่งเรือยาวครับเราแข่งกบ กบกินกบครับ
เดี๋ยวเป็นนายเราเอ็ดรอบมันเก้ารอบ
<laughs>
รอบเก้าแล้ว เอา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 สายไข่คอนน็อตเปิดก่อน
นะครับโอ้โหสายเป็นร้อยครับวันนี้
สายผมสองร้อยกว่าบาท พันอะ แค่แค่แต้มเดียว แต้มเดียวไม่ได้ไม่ได้ว่าชนะสองแต้มไม่ชนะแต้มเดียวบักต้าไปเลย
โอ้โห
ยัง
ผมผมผมไม่ได้ปล่อยพี่ผมไม่ได้ปล่อยเลย
ยังอยู่ ลูกนี้ครับ
ครับวันนี้นี่ครับชิโมโน่ อะไรพี่เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ อ๋อชีแนน ชีแนน ชิโมโน่ชีแนนครับวันนี้เราดาวมาใหม่ครับสายสายอะไรนะพี่ สายอะไรนะ
สายอีเกิลกิฟ สาย สายสายอีเกิลกิฟ สายสายเว้า
อ๋อสายสายนี้สายสายเชือกย้อมสีไหมพี่
ที่มีพยอนกัดแล้ว
อ่าโปหมูรู้สึกไงครับรู้สึกวันนี้รู้สึกไงครับ
มันมันปุ้นท้องแล้ว
โอ้หมดพูดของครับ
มันปุ้นท้องแล้ว
อ๋อ โปเฟอร์ครับรู้สึกไงครับวันนี้ เซ็งเพราะเพราะอะไรครับ
แพ้แต้มเดียว
เอาพี่โต้งมาไงพี่รู้สึกไงพี่
ต้องหาสายใหม่แล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ตัดตัดตัดไปเยอะพี่
ต้องหาสายใหม่แล้ว
อ๋อ
หมดหมด ทีเลย
โอ้โปหมูครับเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
อ๋อเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วพี่
ไม่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เออพี่สันพี่สันยังไม่ได้ให้ความคิดเลยพี่รู้สึกไงพี่
ว่า จัดจัดหนัก
หนักจัดไม่ใช่จัดหนักใช่ไหม
เปลี่ยนแล้ว
ใกล้จะโดนเดียว โอเคครับวันนี้ เรากับอีกหนึ่งทริปนะครับที่เรามาตกปลากันที่ อ่าพี่พี่นี่ที่ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ยที่เนี้ย
โอ้ที่นี่สายจะบ้านครับ
ตายจะบ้าตายจะบ้าเหรอ
โอ้ยดังพวกพวกแล้วเดี๋ยวเอาไป โอ้ย
ไปครับเรา
มีคนใส่ชิมโนคาที่พังแล้ว
ขึ้นขึ้น
บอกเออ ฮะ
เอ้า
ใส่ขาที่พังอ่ะโอ้โห เลิกตกปลาแล้วยังวะ
ครับเตรียมตัวกลับบ้านครับมืดแล้ว โอเคโชคดีครับสวัสดีครับ